เคยเห็นภาพนกทะเลที่เท้าเป็นสีฟ้าสดแบบเหมือนใครเอาปากกาเมจิกไประบายเล่นไหมคะ
อ่าฮะ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงนกที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนตัวนั้นละค่ะ นกบูบีตีนฟ้าหรือ Blue Footed Booby
แค่ชื่อก็แปลกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แค่ชื่อก็ชวนสงสัยแล้วคำว่าบูบีนี่มันมีที่มาจากคำภาษาสเปนที่แปลว่าตัวตลกหรือคนโง่
อืม
ส่วนเท้าสีฟ้า นั่นคือคำถามใหญ่เลย วันนี้เรามีข้อมูลที่รวบรวมมาจากหลายแหล่งมากค่ะ ทั้งบทความท่องเที่ยว บล็อกสัตว์ป่า แล้วก็เว็บไซต์ด้านการอนุรักษ์ เพื่อจะมาทำความเข้าใจทุกแง่มุมของนกที่น่าทึ่งชนิดนี้ ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงพฤติกรรมที่ซับซ้อนเกินคาดเลยค่ะ
แล้วคำว่าซับซ้อนเกินคาดนี่คือหัวใจของเรื่องเลยนะครับ เพราะทุกสิ่งที่เรามองว่าแปลกหรือตลกเกี่ยวกับนกชนิดนี้ ตั้งแต่สีเท้าไปจนถึงท่าเดินของมัน
ใช่ค่ะ ถ้าเดินอุ้ยอ้ายอีอายนั้น
ใช่ครับ ล้วนเป็นผลลัพธ์ของวิวัฒนาการที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างเข้มข้น ทุกรายละเอียดมีความหมายและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ การสำรวจข้อมูลเหล่านี้จะทำให้เราเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นเกี่ยวกับความเชื่อมโยงในระบบนิเวศ แล้วก็ความเปราะบางของมันด้วยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า อยากเริ่มที่ชื่อก่อนเลยค่ะ ทำไมต้องเป็นตัวตลกหรือบูบี้ล่ะคะ ภาพลักษณ์มันดูตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เป็นเพราะมุมมองของนักสำรวจในยุคแรก ๆ เลยครับ ชื่อบูบี้มาจากคำว่าบูบี้ในภาษาสเปน ซึ่งแปลว่าคนโง่หรือตัวตลกจริง
อ๋อ
ๆ เหตุผลก็เพราะเวลาพวกมันอยู่บนบก มันจะเดินอุ้ยอ้ายงุ่มม่ามมาก แถมยังไม่ค่อยกลัวมนุษย์ด้วย คือเดินเข้าไปใกล้ ๆ ได้ง่าย ๆ เลย พวกนักเดินเรือก็เลยมองว่ามันดูซื่อๆเซ่อๆไปหน่อย เลยเป็นที่มาของชื่อนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดูแต่ภายนอกบนบกอย่างเดียวเลยตัดสินไปแล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ตัวเล็ก ๆ เลยนะคะ จากข้อมูลที่เจอมาคือสูงได้เกือบเมตร
ใช่ครับ ตัวใหญ่เหมือนกัน
ปีกกางทีก็กว้างเมตรครึ่งเลยทีเดียว แต่ที่ว่าน่าทึ่งกว่าขนาดตัว คือการปรับตัวเพื่อการดำน้ำของมันนี่แหละค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่ภาพลักษณ์ตัวตลกหายไปหมดสิ้นเลย นกบูบีตีนฟ้ามีวิวัฒนาการที่สุดขั้วมากเพื่อการล่าเหยื่อในน้ำ
ค่ะ
อย่างแรกที่น่าทึ่งคือ รูจมูกของมันปิดตาอย่างถาวรเลยนะครับ
อะไรนะคะ
ปิดถาวรเลยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำสำลักเข้าจมูกตอนที่มันพุ่งลงน้ำด้วยความเร็วสูงมาก
โห แล้วมันหายใจยังไงคะ
ๆทำให้มันต้องหายใจผ่านมุมปากแทนนะครับ
โอ้โห แล้วเรื่องแรงกระแทกตอนที่มันพุ่งลงน้ำล่ะคะ ด้วยความเร็วขนาดนั้นมันไม่บาดเจ็บเหรอ ดิฉันเจอข้อมูลที่น่าทึ่งมากเกี่ยวกับโครงสร้างกะโหลกของมัน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ธรรมชาติได้ออกแบบทางแก้ไว้แล้ว ในกะโหลกศีรษะของมันมีถุงลมพิเศษหลายถุง ทำหน้าที่เหมือนหมวกกันน็อกที่ built-in มากับตัวเลย
หมวกกันน็อกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถุงลมพวกนี้จะคอยรองรับแล้วก็กระจายแรงกระแทกมหาศาลตอนที่ลำตัวพุ่งชนกับผิวน้ำ เรียกว่าเป็นวิศวกรรมชีวภาพชั้นยอดเลยทีเดียว
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะแยกตัวผู้ตัวเมียล่ะคะ เห็นในรูปดูคล้ายกันมากเลย มีจุดสังเกตไหมคะ
มีครับ แต่ต้องสังเกตดีๆ นิดหนึ่ง โดยทั่วไปตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าตัวผู้เล็กน้อย แต่จุดที่ชัดที่สุดคือดวงตาครับ
ดวงตาเหรอคะ
ครับ ถ้าได้มองใกล้ๆ จะเห็นว่าตัวผู้มีรูม่านตาเป็นจุดกลมๆ เล็กๆ ในขณะที่ของตัวเมียจะใหญ่กว่า และมีลักษณะเป็นรูปดาว หรือที่เรียกว่า starburst
อ๋อ
และอีกอย่างที่น่าสนใจคือ สีเท้าของตัวเมียจะมีสีฟ้าที่เข้ม และสดกว่าตัวผู้ด้วยเล็กน้อยครับ
อ้าว นึกว่าตัวผู้จะต้องมีสีสุดกว่าเพื่อดึงดูดตัวเมียซะอีก แต่เอาละคะ มาถึงประเด็นสำคัญที่สุดเลย เท้าสีฟ้ามาจากไหนกันแน่คะ หลายคนอาจจะเดาว่ามันกินอะไรสีฟ้าๆเข้าไปหรือเปล่า
เป็นการเดาที่สมเหตุสมผลนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้น สีนี้มาจากสารที่ชื่อว่า แคโรทีนอยด์ ซึ่งเป็นรงควัตถุที่นกไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้
อ๋อ ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น
ถูกต้องครับ ซึ่งอาหารหลักของนกบูบี้ก็คือปลาสดๆ โดยเฉพาะปลาซาดีน ปลาแอนโชวี แล้วก็ปลาแมคเคอเรลที่อุดมไปด้วยแคโรทีนอยด์ครับ
แสดงว่ายิ่งกินปลาเยอะเท้ายิ่งฟ้าสดอย่างนั้นเลยคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุด เพราะสีของเท้าไม่ได้เป็นแค่สีสันสวยงาม แต่มันทำหน้าที่เหมือนรายงานสุขภาพฉบับย่อเลย
รายงานสุขภาพ
ใช่ครับ ความสว่างสดใสของสีฟ้า เป็นตัวบ่งชี้โดยตรงถึงสุขภาพและความแข็งแรงของนกตัวนั้นๆ นกที่แข็งแรงหาอาหารเก่ง ได้รับสารอาหารเต็มที่จะมีเท้าสีฟ้าสดใสมาก ในทางกลับกัน ถ้านกตัวไหนป่วย เครียด หรือขาดอาหาร เท้าของมันจะซีดลงอย่างรวดเร็วมากเลยครับ
โอ้โห
และปลาซาดีนที่ว่านี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ไม่ใช่แค่กับสีเท้าของนก แต่มันจะโยงไปถึงการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์พวกมันเลย ซึ่งเราจะกลับมาคุยประเด็นนี้กันอีกที
ว้าว มันคือป้ายโฆษณาเคลื่อนที่ที่บอกว่าฉันแข็งแรงนะ อย่างนั้นเลยสินะคะ แบบนี้แสดงว่ามันต้องมีความสำคัญมาก ๆ ในการเลือกคู่แน่ ๆ เลย
สำคัญที่สุดเลยครับ ในฤดูผสมพันธุ์ เท้าสีฟ้านี่แหละคืออาวุธลับ ตัวเมียจะพิถีพิถันมากในการเลือกคู่ โดยจะเลือกตัวผู้ที่มีเท้าสีฟ้าสดใสที่สุด
เพราะมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจน
ใช่ครับ โกหกไม่ได้เลยว่าตัวผู้นั้นมีพันธุกรรมที่ดี สุขภาพแข็งแรง และเป็นนักหาอาหารที่เก่งพอที่จะเลี้ยงลูกของเธอให้รอดได้
อืม
เคยมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากครับ นักวิจัยลองใช้เครื่องสำอางทาที่เท้าของนกตัวผู้ให้สีซีดลง ผลปรากฏว่าตัวเมียหมดความสนใจในตัวผู้ตัวนั้นทันทีเลยครับ
โห ตรงไปตรงมามากเลยนะคะ ไม่มีการประนีประนอม แล้วตัวผู้ล่ะคะ มองสีเท้าตัวเมียด้วยไหม
มองเหมือนกันครับ ตัวผู้เองก็ประเมินสีเท้าของตัวเมียเช่นกัน เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้คู่ที่แข็งแรงพอที่จะช่วยกันเลี้ยงลูกให้รอดชีวิตได้ เรียกได้ว่ามันคือการสื่อสารทางชีวภาพที่ตรงไปตรงมา และมีประสิทธิภาพที่สุดเลย
แล้วพอการสื่อสารนี้ประสบความสำเร็จได้คู่ที่เท้าสีฟ้าสดใสถูกใจกันแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คงเป็นการสร้างครอบครัวใช่ไหมคะ ซึ่งได้อ่านมาว่าลีลาการจีบของมันนี่ไม่ธรรมดาเลย ที่เรียกว่าระบำหาคู่ มันเป็นยังไงหรอคะ
มันคือการแสดงที่น่าชมมากจริง ๆ ครับ ตัวผู้จะเริ่มจากการเดินขบวนอวดเท้าสีฟ้าของตัวเองให้ตัวเมียเห็นชัดๆ โดยจะยกเท้าขึ้นสูงๆ สลับซ้ายขวาอย่างช้าๆ เนิบ
เหมือน present เลยนะคะ ดูสิเท้าของฉันฟ้าแค่ไหน
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ
คือถ้าคนทำแบบนี้คงดูประหลาดน่าดูเลยนะคะ เดินยกเท้าสูงสูงๆอวดกัน แต่สำหรับนกนี่คือเรื่องจริงจัง แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ หลังจากอวดเท้าจนเป็นที่พอใจแล้ว ก็จะเข้าสู่ท่าไม้ตายที่เรียกว่า ชี้ฟ้า หรือ sky pointing
ชี้ฟ้า
ครับ ตัวผู้จะยืดคอตรง ชี้จะงอยปากขึ้นไปบนฝา พร้อมกับกางปีกแล้วก็ยกหางขึ้น แล้วก็ส่งเสียงหวีดแหลมๆ เพื่อเรียกความสนใจจากตัวเมีย
เหมือนประกาศว่าผมอยู่นี่นะ ผมพร้อมแล้ว
ใช่ครับ บางครั้งอาจจะมีการคาบกิ่งไม้หรือก้อนหินเล็ก ๆ มามอบให้ตัวเมียด้วย เหมือนเป็นการให้ของขวัญแสดงความพร้อมในการสร้างรัง
โรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย แล้วรังของมันหน้าตาเป็นยังไงคะหรูหราสมกับลีลาการจีบไหม
ตรงกันข้ามเลยครับ รังของพวกมันเรียบง่ายมาก แค่ขุดพื้นดินให้เป็นแอ่งตื้นๆ หรือบางทีก็วางไข่บนพื้นดินโล่งๆเลย
แค่นั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยมูลของตัวเองเป็นวงกลม เพื่อเป็นการประกาศอาณาเขตเท่านั้นเอง
เรียบง่ายจริง ๆ ด้วย พอถึงเวลาเลี้ยงลูกล่ะคะ พ่อแม่ช่วยกันไหมคะ
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการทำงานเป็นทีมที่น่าทึ่งครับ พ่อและแม่นกจะช่วยกันดูแลลูกทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การฟักไข่เลย
ค่ะ
คือนกบูบีไม่มีแผ่นฟักไข่ที่เป็นผิวหนังเปลือยๆอุ่นๆ บริเวณหน้าอกเหมือนนกชนิดอื่น
อ้าวแล้วมันให้ความอบอุ่นกับไข่ยังไง
แต่พวกมันจะใช้เท้าที่มีหลอดเลือดมาหล่อเลี้ยงจำนวนมาก ในการให้ความอบอุ่นกับไข่แทนครับ โดยใช้เวลาฟักประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า วัน
ใช้เท้าฟักไข่ นี่เป็นอะไรที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ พอฟักออกมาเป็นตัวแล้ว การป้อนอาหารก็คงเป็นหน้าที่ของทั้งคู่สินะคะ
ใช่ครับ ทั้งพ่อและแม่จะสลับกันไปหาปลา แล้วขย้อนอาหารออกมาป้อนให้ลูกๆ แต่การเลี้ยงลูกของนกบูบีก็มีด้านมืดที่ค่อนข้างโหดร้ายซ่อนอยู่เหมือนกัน
ด้านมืดเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ
มันเรียกว่าการฆ่าน้องโดยธรรมชาติ หรือ facultative siblicide ครับ
การฆ่าน้อง
ครับ เนื่องจากตัวเมียจะวางไข่ครั้งละ หนึ่งถึงสาม ฟอง และไข่จะฟักตัวไม่พร้อมกันทำให้ลูกนกตัวแรกที่ออกมา จึงตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าน้องๆที่ฟักออกมาทีหลัง
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่อาหารขาดแคลน ลูกนกตัวพี่ที่แข็งแรงกว่า จะผูกขาดอาหารทั้งหมด และบางครั้งก็ถึงขั้นจิกตีหรือผลักน้องที่อ่อนแอกว่าออกจากรังจนตาย
แล้วแล้วพ่อแม่ไม่ห้ามเหรอคะ
พ่อแม่นกจะไม่เข้ามาห้ามเลยครับ
โห ฟังดูใจร้ายมากเลยค่ะ ทำไมพ่อแม่ถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้
มันเป็นกลยุทธ์ทางวิวัฒนาการที่ดูโหดร้ายแต่มีประสิทธิภาพครับ ในสภาวะที่ทรัพยากรมีจำกัด การปล่อยให้ลูกที่แข็งแรงที่สุดรอดเพียงตัวเดียว ดีกว่าการพยายามเลี้ยงทุกตัวแล้วอาจจะตายหมดเพราะอาหารไม่พอ
อ๋อ
เป็นการเดิมพันเพื่อให้แน่ใจว่าจะมีลูกนกอย่างน้อยหนึ่งตัวที่แข็งแรงที่สุด และรอดชีวิตไปสืบพันธุ์ต่อได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นความจริงของธรรมชาติที่น่าเศร้า แต่ก็มีเหตุผลของมัน งั้นเราเปลี่ยนจากเรื่องราวในรัง มาดูความสามารถในการล่าของมันกันบ้างดีกว่าค่ะ ตรงเนี้ยแหละที่ภาพลักษณ์ตัวตลกบนบกที่เดินอุ้ยอ้าย จะถูกลบไปจนหมดสิ้นเลย
ใช่แล้วครับ ในอากาศและในน้ำ พวกมันคือสุดยอดนักล่าเลย เทคนิคการล่าที่เป็นเอกลักษณ์ของมันคือการพุ่งดิ่ง หรือ plunge diving จากความสูงได้ถึง สามสิบ เมตร
สามสิบ เมตร
หรือบางแหล่งข้อมูลระบุว่าสูงได้ถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียว ซึ่งนั่นสูงเท่ากับตึก สามสิบ ชั้นเลยนะครับ
สูงขนาดนั้นเลย แล้วความเร็วตอนที่มันกระทบผิวน้ำนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ อ่านเจอว่าสูงถึง เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ เร็วมาก
เรียกว่าเปลี่ยนจากตัวตลกเป็นขีปนาวุธได้ในพริบตาเลย แล้วมันไม่หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ
ไม่หยุดครับ หลังจากกระทบผิวน้ำแล้ว มันยังสามารถดำลงไปได้ลึกถึง ยี่สิบห้า เมตร เพื่อไล่จับเหยื่อต่อได้อีกด้วย อาหารจานโปรดก็คือปลาขนาดเล็กที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ๆ อย่างที่บอกไปตอนต้น
ก็คือพวกปลาซาดีน ปลาแอนโชวี
ใช่ครับ ปลาพวกนั้นเลย บางครั้งก็กินปลาหมึกด้วย
แล้วพวกมันล่าตัวเดียวหรือว่ามีทีมเวิร์คคะ
ได้ทั้งสองแบบครับ อาจจะล่าตัวเดียวเป็นคู่ หรือบางครั้งก็รวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่เลย พอตัวนำฝูงเห็นฝูงปลา มันจะส่งสัญญาณ แล้วทั้งหมดก็จะพุ่งลงน้ำพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียง
เหมือนฝูงบินรบเลย
อารมณ์นั้นเลยครับ และที่น่าสนใจคือมีการแบ่งหน้าที่กันตามขนาดตัวด้วย ตัวผู้ที่ตัวเล็กกว่ามักจะหากินในเขตน้ำตื้น ส่วนตัวเมียที่ตัวใหญ่และแข็งแรงกว่า จะสามารถดำน้ำได้ลึกกว่า แล้วก็หาอาหารในปริมาณที่มากกว่า เพื่อนำกลับมาให้ลูกครับ
ทุกอย่างดูเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ขนาดตัวไปจนถึงการหาอาหาร มาถึงประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันค่ะ แล้วนกที่น่าทึ่งขนาดนี้เราจะไปเจอพวกมันได้ที่ไหนบ้าง แล้วสถานะของพวกมันเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ถิ่นที่อยู่อาศัยหลักของพวกมันคือตามแนวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกครับ ตั้งแต่แคลิฟอร์เนียไล่ลงมาจนถึงเปรู
ค่ะ
แต่สถานที่ที่สำคัญที่สุด และเป็นที่ที่คนส่วนใหญ่นึกถึงเมื่อพูดถึงนกชนิดนี้ ก็คือหมู่เกาะกาลาปากอสครับ ที่นั่นคือบ้านของประชากรนกบูบีตีนฟ้าที่ทำรังวางไข่ประมาณครึ่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว
ครึ่งหนึ่งของโลกอยู่ที่นั่นเลย แต่เห็นข้อมูลที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ แม้ว่าโดยรวมทั่วโลกสถานะของมันจะยังเป็นมีความเสี่ยงต่ำ least concern
อืม
แต่ข้อมูลเฉพาะในกาลาปากอสกลับน่าเป็นห่วงมาก มีรายงานว่าประชากรลดลงอย่างฮวบฮาบ จากประมาณ สองหมื่น ตัวในยุค หกสิบ เหลือเพียงประมาณ หกพันสี่ร้อย ตัวในปี สองพันสิบสอง มันเกิดอะไรขึ้นคะ
และสาเหตุหลักที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ ก็เชื่อมโยงกลับไปที่เรื่องที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นเลยครับ
ปลาซาดีนเหรอคะ
ปลาซาดีนครับ การลดลงของประชากรนกบูบีในกาลาปากอส สัมพันธ์โดยตรงกับการลดจำนวนลงของปลาซาดีน ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักที่อุดมด้วยไขมันและสารอาหาร เมื่ออาหารหลักไม่เพียงพอ นกบูบีจะหยุดผสมพันธุ์ทันที
หยุดเลยเหรอคะ
ครับ ร่างกายของมันจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด และถึงแม้จะมีลูกออกมา อัตราการรอดชีวิตของลูกนกก็จะต่ำลงอย่างมาก เพราะพ่อแม่หาอาหารมาป้อนได้ไม่พอ
ซึ่งการขาดแคลนอาหารนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ใช่ไหมคะ มันต้องมีสาเหตุที่ใหญ่กว่านั้น
แน่นอนครับ การขาดแคลนปลาซาดีนเชื่อมโยงโดยตรงกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในมหาสมุทร อย่างเช่น ปรากฏการณ์เอลนินโยที่รุนแรงขึ้น ซึ่งทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารทั้งหมด
อ๋อ
นั้นการลดลงของประชากรนกบูบี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของนกชนิดเดียว แต่มันทำหน้าที่เป็นดัชนีชี้วัดสุขภาพของมหาสมุทรได้อย่างชัดเจนที่สุด มันเป็นสัญญาณเตือนที่ดังและชัดเจนว่า ระบบนิเวศทางทะเลในบริเวณนั้นกำลังมีปัญหาอย่างรุนแรงครับ
โห ฟังแล้วอึ้งไปเลยค่ะ จากนกเท้าฟ้าที่ดูตลกตลก กลายเป็นตัวชี้วัดปัญหาระดับโลกไปเลย งั้นสรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้นะคะ เราได้เห็นแล้วว่านกบูบี้ตีนฟ้าเป็นนกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆ
ครับ
ตั้งแต่ที่มาของชื่อ ตัวตลกที่มาจากท่าเดินอุ้ยอ้าย เท้าสีฟ้าที่เป็นเหมือนรายงานสุขภาพ และเครื่องมือสำคัญในการหาคู่ ระบำเกี้ยวพลาสีที่ไม่เหมือนใคร การเลี้ยงลูกที่มีทั้งความร่วมมือและความโหดร้ายเพื่อความอยู่รอด ไปจนถึงการเปลี่ยนร่างจากตัวตลกมาเป็นขีปนาวุธใต้ท้องทะเล
ข้อมูลทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่านกบูบี้ตีนฟ้าเป็นมากกว่าแค่นกหน้าตาแปลกประหลาดครับ เท้าสีฟ้าของมันทำหน้าที่เป็นเหมือนมาตรวัดความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล การที่ประชากรของมันลดลงอย่างน่าใจหายในกาลาปากอส เพราะขาดแคลนอาหาร เป็นเหมือนเสียงเตือนจากธรรมชาติที่ดังและชัดเจนมาก
ค่ะ
และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ไปสบคิดกันต่อครับ ลองนึกดูว่าอาจมีสัตว์อีกกี่ชนิดบนโลกที่ดูตลกหรือเรียบง่ายในสายตาของเรา แต่แท้จริงแล้ว พวกมันกำลังส่งสัญญาณเตือนที่จริงจังเกี่ยวกับสุขภาพของโลกใบนี้อยู่ หากเรายอมสละเวลาเพื่อมองให้ลึกลงไปในเรื่องราวและวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของพวกมัน